มาลงกิน ปลาครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับมาลงกินปลาครับ โอ้ผุน โอ้ เต้นโด่งโด่งทั้งผุนครับ โอ้ยเธอมันปุดเข้ามาทั้งพี่เลยเนาะ พอดีดึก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 นันเด ปลาตองน้อย
นั่นขากระจังพ่อขาน่ะมันสิได้กินบ่ นี่พอเลย
มาลุ้นดังนี้กันครับ
เช้าละเฮือไม้มาเบิ่งเนี่ยนี่
โอ้โหโดโดโอ้ยขาดไปจ้อยป้าตัวบักไงหนึ่ง โอ้ยเห็นว่าโตดำก็พึบเลยผุน โอ้ย โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แม่นได้ปลาดูขอให้มันอันนั้นแล้ววะ
ใครมีอันนั่นบ่
เห็นว่า โตมันเว้ย
มีเบอร์โทรบอกพงบ่อู้มันเห็นเฮือน
อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เออไม่อยู่นี่มันวานบ่ได้
เลยขาด3 ปอง4 ปองกูนะ
โอ้ยมันแขวมันอันนั้นเลยเว้ย
โอ้มาก็มาวันอาทิตย์วันเสาร์เด้อหมู่ให้ได้มานำ ให้เด็กน้อย ปิดเรียนก่อนให้อีขิงปิดเรียนก่อน
นาน ปลาขาวน้อย ปลาควายลามปลาขาวน้อยครับพี่น้อง
นั่นบักแผนเบิ่งบักแผนเนี่ยมันลอยน้ำเต็มอยู่ นั่นได้ โอ้ยอยู่ตรงหน้าขัวมือพี่น่ะ
โอ้ยมึง เบิ่งมันขึ้นพี่
อย่ากูก็มาเด้อ
เอา
อันนั้น
ปลาสูตรครับพี่น้องสองตัว
จะได้กินอันนี้ล่ะ
นี่ละแนวสิได้ปิ้งเคียง แหหันสงสัยแล้วแหนี่อุ้มไปอุ้มมาอยู่ <laughs> แหนี่อุ้มไปอุ้มมานี่สิได้กินบ่ มุดชนะเดียหน้าดำ
10 บาทจะได้พันมาอีก
งุ่มใส่ตอนแล้ว
โอ้ยเสียบหัวเสียบโอ้ยมึงดูเอา โอ้ย
มาเด้มาจังได ปลาลายอีหลี
เริ่มน้ำตีเริ่มแล่นปลา
ดึกดักดึกดักดึกดัก โอ้ปลาขาวน้อยสองสามตัว
โอ้ยมันไม่ใช่
เดือนเอาอยู่บ่เดือน
โอ้โอ้ตึกตึกอีกแล้วปลายัง
บอก หามเฮือมาเบิ่งเขา
นี่ยังละเพชร
ปลายัง
โอ้สูตร
โอ้ไอ้คำสุด
เฮือลำใหม่ๆ
ปลาสุดครับพี่น้องโอ้โหหนึ่งตัว ยืนกั้นนี่โอ้ยกระดุงใหญ่ๆคนนี้เบิ่งเอาสมเจ้า
เซ็ตคอยเบิดดิ
เออ อ๋อรอด
นี่ตัวนั้นโอ้ยสองตัวเลย สองตัวเลย ไล่มาแน่ตีน้ำแน่ไล่มาพี่น่ะ
ปลาไหลครับพี่น้องแต่ว่าเอาปลาไปได้น้ำลึก
มันคนน้อย
มันคนน้อย มีตะเกียงกับลงเอาแม่เอาแม่อยู่
กันถ้าเฮาเห็นหนองแล้วเอาแพงก็เห็นหนองอยู่แท้ทีสิว่า
โอ้ยจั
หนองมันน้ำจังสี่เอาคนได้หลายได้ก็บ่ว่าเจ้าก็ได้
กมาเบิ่งจังใด
อันมาเห็นหนองแล้วก็ได้
ลูกน้องไงแฮงบ่มาได้หมื้อนี่มุดแหบักโกก็บัก บ่มาส่วนแล้วข่อยสิไปเอาทานลงเต่าว่ะ
ไม่ยังล่ะ
ก็ยังละเพชร
แม่หยัง
กอหรือปลา
บ่รู้
ปลาโดตัวนั้นมันสิไปลี่อยู่เฮ้อนี่
อ้าวอ้าวคือรอดว่าปลามา
กูคือตึก
ตัวน้อยไรรอดเหรอ
กูคือยกหลายเทื่อแล้วคือบ่เห็นมันมาดึก
โอ้ยสะดุ้งก็อยู่คนละที่มาที่แน่มาอยู่ใกล้ๆกัน
จังแล้ว บ่แม่นดอกบ่แม่นปลาดอก ที่เกาะหั่นละ
บ่แล้วมันคือบ่ดึก
แถวนี้ผมบ่มาบ่มี
โอ้ยมันฮู้จักว่าเจ้าอยู่นี่มันก็เลยบ่มาซื่อล่ะ
ต่อบ่
ปลาก็ได้
บ่ตุ้ย
ปลาขาวอีกแล้วครับพี่น้อง
อย่าว่าต่อคือบักอีตุ้ย
มันสิเวียนมาเข้ากระดุ้งไอ้ตุยอีกคือเก่าแล้วปลาตัวนี้
เป็นน้ำแหกูโอ้ยแหด่างมันตั้ง ย่านมาแหละยายใส่ยายใส่มาแทงไหนโล
อืม
เพิ่นบ่มาดอกเตาเล่น
อืม อืม อืม
ใจ
ปลาขาวครับพี่น้องปลาขาวปลาอีไทย
ที่แล้วหา นั่นมาคือกัน วันเสาร์วันอาทิตย์
นอนนอนนอน นอนนอน
งานอยู่งานกับบ้านแล้วอยู่หั่นผู้เร่งก็แห้งเร่ง
เอาสีบ่กล้าเอาลงมองหัน
มันละสลาดคือหยังนี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย ขอมันปลาโดเขาดอกปลาสูตรใหญ่ครับพี่น้อง
พวกมากูก็ว่าแม่นเออเพชรมาอีกแล้ววะ
ปลากระสูดบ่
ปลากระสูตรใหญ่
นี่ได้สิตำปลาดูจะเชื่ออยู่ได้หนี ตำปลาสูตรเชื่อสามอยู่ได้หนีปลาดูเชื่อสามอยู่ได้หนี
เฮ้ยใหญ่อยู่นี่บ่ใหญ่ดอกวะมันหัด
บ่เด้รอด
มื้อใดสิลงแล้วบอกล่วงหน้าเด้อสิตีห่างมา
เอาเด้อเฮ้ยแต่มันบ่อยู่เขาบ่เอา
โอ้ยคืออยู่ทางนอกเบิดว่ะ
เอาสะดุ้งบ่แจบเพชร
กระดุ้งมันตั้งบ่
บ่สะดุ้งมันอันข้างจอกแหน่
บ่ได้ยืมห่างย้ายหมายมาเว้ย
เฮ้ยโอ้ยหลุดลงน้ำแล้วตัวนี้
อัน
เด้เขามาเบิ่งแล้วสะดุ้ง
สะดุ้งมันข้างแหน่มันบ่ลง ไม่เห็นบ่ยกขึ้นบ่ได้กะ ทกขึ้นนี่แต่แหน่
ป่าเขาเห่อะเบิดเด้อ เขาเห่อะจังบ่บอก บ่เลิกตอน
มันก็บ่มีปลาอยู่บ้าน ไปเพี้ยไปเพี้ย ไปเพี้ยไปเพี้ย ผมมาหาหัวหน้าเพิ่นเพี้ย
มาฮือก่อนป้าเราสิพาไปขอเมียเด้อ
เออมาเร็วมาเร็วจะมา